นี่ไงเย้ยมันมีจรวดเลย อุ้ย เออ โอ้โหไม่เจ็บนั่นมันไม่กดทันเลยนะเนี่ยเว้ย โอเค เอาล่ะก็สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballTH Funner Music นะครับวันนี้เราก็จะในเกม Jetpack Joyride อี พี สองครับ แต่ผมเล่นความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมว่าการเล่นนะครับผมว่ามันเกิดขึ้นเนาะกด play เลย yes โอเคไม่ต้องเอาก็ได้ นี่ไงฟองสบู่เต็มหมดเลย นี่ โว้ อืมระหว่างก็ค่อยๆนิดหน่อยเนาะโอเค อืม นี่ไงเออ แบบก็ จะเป็นเรื่องโอเคเดี๋ยวเอานี่ไงเออ โอเค เอส บี เนาะโอเค แบบ นี่ นี่ไงเรียนเรียนเรียน นี่ไง นี่ โอ้นี่ โอ้ มันเกิดขึ้นเนาะ วู้ เว้ย นี่ นี่ไง แล้วนี่ค่อยๆเนาะโอเค เว้ย เอาละเนาะ โอเคไม่กด นี่ เอาละ นี่ นี่ นี่อืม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  เอ๊ะ โอเค นี่ อุ้ยไม่ทันกดเลย อืม เว้ยระวัง อืม เว้ยระวัง โอเค บอโอเค อืม นี่ไม่เอานี่ เยี่ยมได้เอาหัวใจมา นี่ไง yes เอาล่ะ อุ้ย โหเว้ย เอาละ ไม่ใช่ เยี่ยม ว้าว โอเค อืม กด next ไปเรื่อยๆ โอเค กด home ก่อนแบบ อืม ตอนนี้มันเอาใจมาเนาะ อืม โอเค นี่ไงได้เอาชุดมาเลย อ่าฮะ แบบ อืม โอเค แบบ ก็โอเคแบบก็เดิมนะเนาะ เอาละ อืม เอาละเนาะ โอเค เรื่องแบบเมาส์มอยเนี่ยนะ แบบ อ่ะ นี่ อุ้ย โว้ นี่ไง เออ เดี๋ยว โอเค โว้ย นี่ไงเย้ย มันมีจรวดเลย อุ้ย อ่า โอ้โห ไม่เจ็บนั่น มันไม่กดทันเลยนะเนี่ยเว้ย โอเค เอาละเนาะ เยี่ยม ได้เลเวลห้า อเมเจล อะไรนะ โอเค เอาละเนาะ หนึ่งพันเมตร โอเค ให้สะสมแบบ เอาละเนาะ ดี นี่ ว้าว เอาละ นี่ไง เออ อ่าฮะ แบบ กดนี่ไงวะโว้ย ระวังหน่อย ระวังหน่อย นี่ไง Gravity Suit นี่นะ เว้ย โว้ โว้ อุ้ย โว้ เยี่ยม สุดยอดเลยแบบ ค่อนข้างแบบใช้เปล่าเนาะอ่ะ อุ้ย อืมเย้ โอ้ย เอาละ ไม่ใช่ เยี่ยมเลย นิดหน่อย นี่ไง ว้าว เอาละโอเค นี่ นี่ไง ได้เลเวลหกนี่ไง graduate เนาะโอเค เอาละ play again โอเค นี่ นี่ไงตัวซิกแซกแบบนี้วะ อุ้ยไม่ใช่เนาะ อุ้ยก็แค่ศูนย์เหรียญเนี่ย อีกครั้ง โอเค ไม่ต้องกดก็ได้โอเคแบบ อือฮึ โอเค เยี่ยมซิกแซกก็เรียบร้อยแล้ว เว้ย อือฮึ เอาล่ะ เลือกอันนี้เลย นี่ไง นี่ไง yeah นี่เว้ย อุ้ย โอ้ไม่ทันเลย ก็ เอาละจะเป็นโอ้ยระวัง นี่ นี่ไงเยี่ยม โว้ระวัง นี่ไงโว้ระวังแบบโอเค จบก็ไม่สวยแบบ นี่เงือ ระวัง นี่ไงเออ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว โว้ นี่ไงโอ้โหมันมีเออ โว้ยไม่ทันเลย โว้แบบเออ ได้เอาเต็มเหลี่ยมเลย ว้าว อืม เออไฮไฟว์โอเค โอเค ไฮไฟว์เอาแล้วนะ โอเค อืม เอาละไฮไฟว์เลย โว้เกือบ เอาละ โว้ ระวังหน่อยนะเออฮะ นี่ไงนี่ไง โอ้ เว้ย นี่ โอ้ นี่โอ้ โว้ เอาละเว้ยระวังโอ้โหเกือบตาย โว้ เย้ย แบบนี่ไง อืม โอ้เอาละเนาะ อืม เอาละเนาะเป็น สถานการณ์เนี่ยนะแบบ ก็เป็นให้เล่นเกมง่ายๆเนาะง่ายๆโอเคง่ายๆแบบกล้วยๆเนาะเนาะโอเคแบบ จำง่ายจำง่าย เอาละเรื่องอันนี้ไง yes โว้ระวังนะ เว้ย เกือบตาย เว้ย เยี่ยมโว้ ว้าย โว้ my god เด็ด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเต็ม อืม วัว หัวใจวายเต็มอ๋อแล้วเนาะ เยี่ยมได้เอาโบนัสมา โอเค เยี่ยมได้สามแล้ว เยี่ยม วัว อ่ะ เยี่ยมเลย โอเค จบคลิปแล้ว เอาละครับ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วคลิปเจอกันใหม่ ไป สวัสดีครับ เย้